จริงๆนะฮะเบสไม่สามารถบอกได้ว่าพี่จะมีกำลังใจขึ้นได้ยังไงแต่ให้พี่ไปดูเวลาท้อพี่ติดตามไว้เลยแล้วพี่ไปดูพี่ไปดูเขาทำวิดีโอ แล้วพี่จะรู้ว่าทำไมฉันถึงทำไม่ได้อืมน้องเบสเสื้อกันแดดอยู่ในไลฟ์สไตล์เสื้อกันแดดผมมองเป็นแฟชั่นแต่ว่าถ้าถ้าช่องของพี่รีวิวสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่แล้วสามารถนำมาใช้ได้นะครับนำมาทำได้อืม ตัดต่อคลิปไม่ได้ค่ะปกติจะทำได้ใน TikTok อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงครับ แอะอันนี้ไม่ทราบครับ จริงๆนะฮะ ไปหาพี่โจโจ้เลยคุณจะเห็นวิดีโอของเขาอะ แล้วคนที่แบบ ตันหรือว่าคิดไม่ออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าการที่คุณได้รับแรงบันดาลใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คอนเทนต์ของคุณมีมีมี มีอะไรมากยิ่งขึ้นละกันพูดอย่างนี้ละกันครับกอล์ฟกันขอบคุณครับ ใช่น้องโจโจ้สู้ไม่ถอยมีแรงบันดาลใจแล้วก็ให้กับใครหลายๆคนนะครับ นะฮะ เข้าไปส่องเขาแล้วขนลุกอีกแล้วอ่ะเก่งมากจริงๆนะฮะอืม ในอนาคตเอ่อตะกร้าที่เป็นคลิปแมสคลิปเก่าๆสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะอันนี้ไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจ นะฮะ การเปลี่ยนการเปลี่ยนตะกร้ามันมีผล หลายๆอย่างนะคะมันมีผลหลายๆอย่างมากๆนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณไปเปลี่ยนเอาอีกร้านหนึ่งโดยที่คุณไม่เคยซื้อสินค้าจากอีกร้านนั้นเลยจากร้านนั้นเลยอะครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าสินค้านั้นมีคุณภาพคุณแค่เห็นรูปภาพอย่างเดียวหลักการของครีเอเตอร์ก็คือซื้อมาจากร้านนั้นเป็นสินค้าตัวนั้นแล้วก็มารีวิวเพื่อที่จะบอกต่อนะฮะนี่คือหลักการจริงๆพี่โจโจ้คือสู้แล้วบอกว่าพี่โจโจ้ไปดูพี่วินนะแล้วก็กับอะไรนะ กับเอ่อแบดบอยอ่ะเอออย่าหาว่านาหลอนอ่ะอีกคนนึงเนี่ยเป็นเกลอแล้วจับจับคู่กันอีกคนนึงก็คือแบบว่าเอ่อ อะไรนะอาจารย์เย็บมันอีกคนนึงโจโจ้นักสู้แดนใต้อีกคนนึงอย่าหาว่าน้าหลอนเนี่ยอยู่ด้วยกันนี้โหยถ้าได้เจอกันทำคอนเทนต์กันยังไงผมก็ว่ารุ่ง ยังไงผมก็ว่ารุ่ง เผลอๆกลายเป็นแบบว่าดาว TikTok ดวงใหม่นะฮะ เออ โจวิน อีกคนหนึ่งพี่เขาชื่ออะไรโจวินบังอืมบังโจวิน <laughs> บังโจวิน ตั้งแต่เจอน้องเบสเป้าหมายพี่ชัดเจนขึ้นเยอะมากเลยจ้าขอบคุณมากครับพี่ก้อยจัดไปน้องชายตามตามน้องเบสบอกอืมนะฮะก็แอบดูมาแล้วเข้าไปสองช่องรีบกดติดตามเลยค่ะเก่งมากพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมแล้วแล้วตัวเราอะทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่โจ้แบบ พี่โจ้แบบถือวิดีโอถือกล้องยังไงถ่ายยังไงพี่คิดดูดิกว่าจะได้แต่ละคลิปมันมันลำบากมากแค่ไหนแล้วเราล่ะ อืม ตอนนี้พี่โจน่าจะมีรายได้อยู่เรื่อยๆนะครับใครที่ ใครที่ยังไม่มีรายได้หรืออยากเข้าใจ TikTok มากขึ้นไม่เข้าใจเรื่องของการแบบโฟกัสอะผมแนะนำซีรีส์นะฮะผมแนะนำซีรีส์เลยนะฮะ เพราะว่าซีรีส์จะช่วยเป็นประตูด่านแรกที่บอกคุณทุกอย่างเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะฮะ ยินดีที่ไม่รู้จัก Fast moving consumer goods มีเรื่อมีเรื่อยไปครับรายได้เก่งมากพี่พี่อยู่จังหวัดอะไรนะสตูลหรือสงขลานะครับ พี่อ๋อสุราษฎร์ธานี ซีรีส์ดีมากๆค่ะขอบคุณมากๆครับ มันคือการซื้อโอกาสให้กับตัวเองนะครับพี่ คือการซื้อโอกาสให้กับตัวเองการซื้อความรู้ให้กับตัวเอง
ว่าเป็นคงจริงว่ามาหาจริงอยู่ไรมวงทาง
เออ
ว่ามีเมียรักฉายลายมีลูกด้วยกันสอง
อะ สองคง
อีสวยทั้งคู่
พี่สวยทั้งคู่
อีหมูลายงยังไม่มีผัวสัก
เออ ไม่มีผัวเลย
หลุมหลุมติ๊กแจ
ตอนนี้ตั้งใจทำให้มากขึ้นกว่าเดิมครับอยากตั้งใจจริงๆนะครับซีรีส์ซีรีส์คือคำตอบของทุกคนเลยนะครับปักหมุดบ่อยไม่ได้ด้วยค้างอีกแล้ว ผมปักหมุดซีรีส์บ่อยแล้วค้างอะ